ตอนนี้อรัญ น้ำท่วมหนักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรือว่าตลาดสดนะครับ ตอนนี้ท่วมหนักเลยพ่อค้าแม่ค้าต้องออกมาขายของข้างนอกนะครับ นี่คือบรรยากาศน้ำท่วมอรัญนะครับ วันที่ 18 กันยายน 2555 ครับ ตอนนี้รถติดกันมากเลยนะครับ